หมอค่ะพอดีมีลูกค้าสอบถามว่าเอ่อใต้ตาดำเนี่ยเกิดจากอะไรคะแล้วพอหลังฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ยมันจะกลับมาคล้ำอีกไหมคะ
อืมในส่วนของใต้ตาดำนะครับผมที่หมอเจอบ่อยมากที่สุดเลยนะหลักๆมีประมาณสามอย่างนะครับหนึ่งเลยอาจจะเป็นคนที่พักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยเพียงพอนะครับผมหรือว่าสองเนี่ยก็คือจะพบได้ในกลุ่มคนที่แบบเอ่อมีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้เนาะแต่สามเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แบบพบบ่อยมากที่สุดเลยนะครับก็คือ เอ่อในกลุ่มของลูกค้าที่เขามีปัญหาเรื่องแบบมีถุงใต้ตาใดๆคิดง่ายๆเลยเดิมเนี่ยสมัยแบบเด็กๆอ่ะเราไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้หรอกเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไขมันชั้นลึกบริเวณรอบดวงตาครับมันหายไปนะครับมันแปลว่า ตัวลักษณะผิวหนังเนี่ยมันจะอาจจะไม่ smooth เท่าเดิมเป็นผลทำให้เวลาแสงมันกระทบลงหน้าเราเนี่ยการกระจายตัวของแสงมันไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ เป็นผลทำให้เกิดเงาเมื่อไหร่ก็ตามถ้าได้รับการ correct ด้วยฟิลเลอร์ครับผมมันจะทำให้บริเวณใต้ตาเนี่ยผิวหนังมันแบบกระชับขึ้นตึงขึ้นนะฮะก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องใต้ตาดำแล้วก็ถุงใต้ตาด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมจะมีส่วนหนึ่งที่กลับมาคำได้ครับคือด้วยด้วยด้วย mindset ของหมอเนี่ยหมอชอบใช้คำว่าดีขึ้นดีกว่าใช่เพราะว่ามาตรฐานเรื่องความสวยงามแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันจริงๆบางคนฉีดไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเลิศนะ <laughs> ใช่แต่แบบบางคนแบบอู้นิดหน่อยก็แบบอาจจะแบบทำให้ไม่พึงพอใจได้แต่ถ้าถามในแง่ว่าดีขึ้นไหมหมอกล้าการันตีเลยว่าดีขึ้นแน่ๆครับ